เสียเวลามากเวลาติดต่อราชการ จะขออนุญาต จะขอจดแจ้ง จะขอรับบริการใดๆ ก็ต้องไปด้วยตัวเอง จะส่งเอกสารอะไรให้หน่วยงานรัฐ หรือจะขอให้แจ้งกลับ ก็ต้องเสียค่าเดินทาง เสียเวลาทำมาหากิน
คงเป็นเรื่องเอกสารนั่นแหละ มีเอกสารตัวจริง แล้วยังต้องเตรียมเอกสารสำเนามากมายวุ่นวาย
เวลาทำงานจะต้องติดต่อสื่อสารกัน ก็ต้องส่งเป็นเอกสาร ทำให้การทำงานล่าช้า และยังจะเสียค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเอกสารอีก
เวลาจะจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรก็ต้องพกเงินสดไป นี่มันยุค New Normal แล้ว ใครๆเขาก็ใช้ internet banking กัน จะได้เป็นสังคมไร้เงินสด you know
รัฐบาลเข้าใจปัญหาของประชาชนและหน่วยงานภาครัฐนะครับในการทำงานที่ผ่านมาเราได้พยายามเริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติมอบหมายให้คณะกรรมการพัฒนากฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจัดทำพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาและปรับเปลี่ยนการให้บริการภาครัฐไปสู่ระบบดิจิทัลครับ
แล้วพรบนี้บังคับใช้กับใครบ้างครับ
พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับกับหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยนะครับในกำกับของฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับหน่วยงานในกำกับของฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีหรือศาลหรือองค์กรอัยการเหล่านี้ก็สามารถจะมาใช้พรบนี้ได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องมีการตราพระกฤษฎีกากำหนดต่อไปครับ
พรบนี้มีผลกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการอย่างไรคะ
พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการทำงานของภาครัฐอย่างมากนะครับการติดต่อราชการต่างๆการสั่งให้ปฏิบัติราชการต่างๆเดิมเนี่ยจากเดิมที่ต้องทำเป็นหนังสือเนี่ยก็สามารถมาทำด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับการส่งเอกสารหลักฐานต่างๆก็ทำทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นกัน ที่สำคัญก็คือการจัดเก็บเอกสารหรือการใช้เอกสารในการประกอบการเบิกจ่ายเงินเนี่ยก็สามารถใช้เอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นกันนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับในการให้บริการประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการอนุมัติอนุญาตเมื่อประชาชนนำเอกสารต้นฉบับมาให้กับยื่นกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำสำเนาเอกสารนั้นนะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจากประชาชนครับ
แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากพรบนี้คะ
อย่างแรกประชาชนจะได้รับความสะดวกมากขึ้นนะครับจากการติดต่อราชการโดยการขออนุญาตขออนุมัติต่างๆรวมถึงการจดแจ้งจดทะเบียนจะสามารถดำเนินการทางออนไลน์ได้นะครับ การชำระค่าธรรมเนียมต่างๆก็ไม่ต้องไปด้วยตัวเองอีกต่อไปสามารถชำระผ่านทางออนไลน์ได้เช่นกันครับ ประชาชนสามารถแสดงใบอนุญาตต่างๆด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถตรวจสอบสถานะการอนุญาตของกิจการต่างๆเนี่ยทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันครับ เรื่องเอกสารสำเนาต่างๆต่อไปก็ไม่ต้องใช้กันแล้วครับ สามารถใช้ต้นฉบับเอกสารที่ทางราชการออกให้ได้เลยครับ ประชาชนจะประหยัดต้นทุนทางด้านเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องไปรอต่อคิว สามารถยื่นเอกสารทางออนไลน์เวลาใดก็ได้นะครับ สะดวกรวดเร็วและลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน หากประชาชนชาวไทยหนึ่งคนมีความจำเป็นจะต้องติดต่อราชการอย่างน้อยปีละสองครั้ง ซึ่งค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยในการเดินทางไปติดต่อราชการคิดเป็น ห้าร้อย บาทต่อครั้ง ถ้าประชาชนเปลี่ยนมาใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามพรบนี้นะครับ จำนวนครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนของประชากรได้ถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีเลยครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ จะส่งผลให้การทำงานของภาครัฐเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทำให้การทำงานของภาครัฐเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว โปร่งใสตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ประชาชนจะรับความสะดวกมากขึ้นในการติดต่อราชการ และลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงครับ
เยี่ยมจริงๆค่ะ
ดีเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เยี่ยมจริงๆ